กองทัพจีนเดินหน้าซ้อมรบรอบไต้หวันมุ่งทดสอบสมรรถนะโจมตี เมื่อวันอาทิตย์ 7 สิงหาคม 65 กองบัญชาการยุทธภูมิตะวันออกของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนเดินหน้าการซ้อมรบร่วมตามกำหนดการบริเวณน่านน้ำและน่านฟ้ารอบเกาะไต้หวันโดยมุ่งเน้นการทดสอบสมรรถนะการยิงร่วมเพื่อโจมตีเป้าหมายบนบกและเป้าหมายทางอากาศพิสัยไกล กองกำลังทางอากาศของกองบัญชาการจัดสรรเครื่องบินรบหลายประเภทซึ่งรวมถึงเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินส่งสัญญาณรบกวนเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ปฏิบัติภารกิจต่างๆอาทิการลาดตระเวนร่วมการควบคุมน่านฟ้าการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินตลอดจนการสนับสนุนและการปกป้องทางอากาศกองกำลังโจมตีทางอากาศพร้อมด้วยระบบยิงจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกลและกองกำลังขีปนาวุธแบบดั้งเดิม ซึ่งสนับสนุนโดยระบบการสู้รบทางทะเลและทางอากาศได้ฝึกซ้อมการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำร่วมกัน เครื่องบินทิ้งระเบิดหลายฝูงบินข้ามช่องแคบไต้หวันจากเหนือจรดใต้และจากใต้สู่เหนือขณะเครื่องบินขับไล่หลายลำได้ทำการฝึกซ้อมร่วมกับเรือพิฆาตและเรือฟริเกต จางจื้อเจ้าหน้าที่กองกำลังทางอากาศของกองบัญชาการระบุว่าการซ้อมรบดังกล่าวได้ทดสอบกลยุทธ์ของการสงครามเชิงระบบภายใต้เงื่อนไขการใช้ข้อมูลเป็นหลักรวมถึงปรับปรุงศักยภาพการทำลายเป้าหมายเกาะที่สำคัญโดยการโจมตีอย่างแม่นยำ